ฉันแค่อยาก จะเป็นคนคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือคนอื่นๆ เหมือนกับ พ่อที่ต่อสู้เพื่อปกป้องโลกใบนี้ ฉัน ไม่ได้อยากจะเป็นฮีโร่แบบนั้นหรอก ฉันแค่ ฉันแค่ต้องการ เป็นคนดีคนหนึ่ง ที่สามารถปกป้องคนอื่นๆได้ ไม่กี่ชั่วโมงมานี้ เออ โอ้ย เหนื่อยจัง เมืองคุ้มกันที่สามนักศึกษาปีสองของสถาบันล่าปีศาจจูเลียคอร์ติส แต่ฉันต้องตื่นแล้ว ร้อยห้าสิบปีก่อนมนุษยชาติได้พ่ายแพ้ต่อเผ่าพันธุ์ปีศาจและถูกย้ายมาณที่แห่งนี้ เป็นที่ที่พวกเขาสร้างขึ้น เมืองคุ้มกัน ข้างนอกเมืองถูกปกคลุมไปด้วยความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด และถูกควบคุมด้วยสิ่งชั่วร้าย ปีศาจที่ดูพิลึกพิลือ และในขณะเดียวกันนั้นเอง มนุษย์พยายามจะต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้น ด้วยการสร้างและฝึกฝนเหล่านักล่าปีศาจขึ้นมาในสถาบัน พวกเขาหวังว่าจะพบกับแสงสว่างบนท้องฟ้าที่มีแต่ความมืดมน และนั่น หนึ่งในเป้าหมายของฉัน คือการได้เป็นนักศึกษาที่สถาบันนักล่าปีศาจ แม่ครับ พ่อครับ ผมไปแล้วนะ พ่อของฉัน เป็นนักล่าปีศาจแต่เขาตายเพราะต่อสู้กับปีศาจพวกนั้นตั้งแต่ตอนฉันยังเป็นเด็ก ส่วนแม่ก็ตายไปเพราะโรคระบาดในเวลาเดียวกัน ฉันไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะความฝันของฉัน คือการได้เป็นนักล่าปีศาจเหมือนกับพ่อ เฮ้ยจูเลียทางนี้ ว่าไงจูเลีย ฉันรอที่จะทำงานกับนายอยู่นะวันนี้ อ๋อฉันรู้แล้ว ที่สถาบันนักล่าปีศาจคลาสเรียนการต่อสู้ที่แท้จริงจะเริ่มขึ้น การต่อสู้หรือพูดง่ายๆก็คือการฆ่าปีศาจที่อยู่นอกเมือง ถึงจะอันตรายแต่หากปราศจากการฝึกฝน คุณก็จะไม่มีวันกลายเป็นนักล่าที่แท้จริง นายคิดว่าพวกเราจะรอดไหม เราไม่เคยออกไปข้างนอกด้วยซ้ำ ถ้าเราล่าโดยลำพังแล้วก็ นายไม่ต้องกลัวหรอกนะจูเลีย มันก็เหมือนกับครั้งก่อนเลโอนากับฉันเป็นแนวหน้า ส่วนโนล่าก็จะเป็นกองหลังให้ และถ้านายคอยช่วยเราในการรักษาและเบี่ยงเบนความสนใจด้วยเวทลวงตา ฉันมั่นใจว่าพวกเราเนี่ยจะไปด้วยดีแน่นอน ถ้าพวกเราสามารถล่าปีศาจในเขตอันตรายที่เรากำลังจะไปได้ พวกเราก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมาในสถาบัน งั้นมาล่าแล้วก็ล่าจนกว่าเราจะขึ้นแรงค์ เอส กันเถอะ นักล่าในแรงค์ S นั้น เป็นสิ่งที่นักศึกษาทุกคนต้องการจะเป็น เป็นแรงค์ที่อยู่สูงกว่าแรงค์นักล่าทั้งหมดจาก A ถึง E พวกเขาจะได้รับขนานนามว่าเป็นความหวังของมนุษยชาติในการต่อสู้กับความมืด แม้ว่าแรงค์ E แบบเรายังไม่เคยเจอมาก่อน อ๋อใช่จูเลีย พวกเราจะเป็นคนรายงานกลับสถาบันหลังจากกลับมาเองนะ นายไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น อะไรกันแต่ฉันช่วย นายคงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหม เพราะ skill ของนายเทียบกับพวกเราไม่ได้จริงไหม ก่อนจะพูดอะไรดูตำแหน่งของตัวเองสักหน่อยเถอะ เออ เข้าใจแล้ว นี่ ด้านนี้เราอยู่ในเขตอันตรายแล้วใช่ไหม เออ ฉันไม่ค่อยแน่ใจ เฮ้ย พวกนายดูสิ กรงเล็บลิซาร์ดไม่เลวนี่ มาล่าพวกมันกันเถอะ เฮ้ย ชา เฮ้ย ชา เฮ้ย ชงเชง เยี่ยม พวกเราทำได้ ไป เออเดี๋ยวก่อน แดน นี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า ใช่ รู้แล้วนะ นี่ จูเลีย นายล่อพวกมันออกไป แล้วเราจะโจมตีมาจากด้านหลัง เดี๋ยว เดี๋ยว แต่ว่า ลงมือเลยไม่งั้นพวกเราตายกันหมดแน่ อ่ะโอโอเค เพิ่มประสิทธิภาพทางกายภาพสูงสุด เฮ้ยยะพลังเวทลวงตา เฮ้ย เอาละ ทิ้ง หนีเร็ว ในขณะที่ฉันเหวี่ยงดาบอย่างสิ้นหวัง บทสนทนาของแดนไม่เข้าหูฉันเลย เออ เออท้ายที่สุดแดนและคนอื่นๆก็หนีไปโดยไม่สู้อะไรทั้งนั้น และไม่กลับมา อ่า นั่นคือสิ่งที่พวกเขาน่าจะพูดในตอนนั้น ทิ้งเขาไว้แล้วหนีกันเถอะ ฉันถูกทรยศและกลายเป็นเหยื่อล่อ เอาจริงๆแล้ว ฉันก็มีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันน่าจะเกิดขึ้น แต่พอเกิดขึ้นจริงๆ ฉันเองก็ตกใจ เป็นความว่างเปล่าที่อธิบายไม่ถูกและเต็มไปด้วยความเศร้าในใจ ฉันจะถอยกลับไปไม่ได้ ฉันทำไม่ได้อะเวทบาเรีย ฉันรู้สึกได้ถึงเวทของเลโอนาอ่ะพวกเขาขังฉันไว้อยู่ข้างในกับพวกฝูงลิซ่าร์ดในกรง ไม่มีอะไรมาก พวกเขาใส่ลงไป ตอนนี้ฉันไม่สามารถถอยกลับได้แล้ว ผ่านมากี่วันแล้วนะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับเมือง ฉันไม่อยากตาย นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันคิด โลกภายนอก ความมืดมน อันตรายถึงชีวิต จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันยังอยู่ข้างนอกนานกว่านี้อีกล่ะ เอ๊ะเฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไม ถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ฉันเห็นหน้าของพวกเขา และฉันเริ่มรู้สึกแย่ แต่ตอนนี้ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ฉันอยากมีชีวิตรอด ฉันไม่อยากตาย อะไร นี่มัน เวทจากความมืดที่กำลังกัดกินฉัน ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ความมืดมิดเป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ทำไม <laughs> ใครจะไปรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่นักล่าปีศาจที่มีแรงสูงสุด ก็อยู่ได้ไม่นาน ฉันอาจจะเป็นคนเดียว ที่อยู่ในความมืดมิดนี้ได้นานก็ได้ ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าสิ่งนี้ฆ่าฉันได้ ก็เป็นอันจบ บอสลิซาร์ดกรงเล็บ อ้ายก็ต้องแบบนี้สิ ฉันกำลังจะโดนเขมือบโดยเจ้านี่ ใช่แล้ว โดนเขมือบ ฉันรู้สึกหิวแล้วสิ ไม่ได้กินอะไรมานานแค่ไหนแล้วนะ ตายเหรอ ฉันกำลังจะตายเหรอ ไม่สำเร็จสักอย่าง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆ ฉันอยากจะเป็นแค่คนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นๆ ไม่ใช่ เครื่องมือที่ถูกคนอื่นใช้ ฉันจะไม่ตายที่นี่ ฉันจะต้องเอาชนะปีศาจตัวนี้ อาวุธ ฉันต้องการอาวุธ หรือจะ สร้างมันมาจากภาพลวงตา <laughs> อย่ามาทำให้ฉันขำหน่อยเลย ยังไงซะภาพลวงตามันก็เป็นแค่ภาพลวงตา ไม่สิ เดี๋ยวก่อน ในขณะนั้นเอง ร่างกายของฉันขยับได้แล้ว เวทลวงตาสามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้เท่านั้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันรู้สึกว่า มันจะต้องทำได้มากกว่านี้ เฮ้ย นี่มัน แค่เริ่มต้น ตอนที่หนึ่ง โลกที่มืดมน จุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของฉัน อ๋อ ฉันคิดว่าฉันหิวแล้วสิ กินเลยแล้วกัน หนึ่งปีต่อมา อืม อืม เหนียวชะมัดญาติ ฉันติดอยู่ในโลกแห่งความมืด ฉันเดินทางไปเรื่อยๆ แต่ไม่เห็นวี่แววของเมืองคุ้มกันเลย ฉันรอดมาได้เพราะการฆ่าและกินเจ้าพวกปีศาจนี่ ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าความมืดมนชั่วร้ายนี้มันทำงานยังไง พวกปีศาจที่อยู่ในความมืดจะมีแสงรอบๆตัว นั่นแสดงถึงความแข็งแกร่งของพวกมัน และก็นี่ ดาบลวงตา ที่ฉันใช้มันในวันนั้น ด้วยเหตุผลบางอย่างดาบเล่มนี้มันดูดซับแสงจากปีศาจพวกนั้น แล้วก็กลายมาเป็นพลัง มันเป็นไปได้เพราะเจ้าดาบนี่มันเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ที่แขน แต่ฉันก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไง ในโลกแห่งความมืดนี้ จะมีเพียงผู้รอดชีวิตเท่านั้น ที่แข็งแกร่ง คุณจะต้องใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อเอาตัวรอด เอ้ย ฉันแค่อยากกลับไป เอ๊ะ อ๋อ อะอะไรกันบบ้านเหรอ?